นี่พวกแก ฉันกับชบา เราจะแต่งงานกันแล้วนะ
เฮ้ยจริงเหรอแก จริงเหรอ
เออ ก็แกแบ่งกันเลยนะ ว่าใครจะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวใครจะเป็นเพื่อนเจ้าสาวอ่ะ
ชบา ผมเลิกกับแฟนแล้ว คุณช่วยไปอยู่เป็นเพื่อนผมหน่อยได้ไหม
แน็ก งั้นคุณกลับบ้านไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันรีบกลับ
ชบา ไม่ว่าผมจะทำดีแค่ไหน มันก็ยังสู้ไอ้คนเก่าเธอไม่ได้เลย
เลิกคิดแบบนี้สักทีได้ไหมแน็ก พูดบ้าอะไรของนายเนี่ย ไหวปะเนี่ย
เดี๋ยวผมไปส่งเขาเองนะ
ไม่ต้องหรอกแน็ก ฉันไปส่งดีกว่า
ทำไมอ่ะ ผมไปส่งเขาไม่ได้เหรอ แล้วทำไมคุณต้องไปส่งเขาเองด้วยอ่ะ
ชบา คุณรีบไปส่งผมเถอะ ผมเมามากเลยฮะ
เดี๋ยวฉันไปส่งนะ แน็ก โกเขาไม่อยากให้ใครขับรถเขานะ นอกจากฉันนะเขาไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นอะดังนั้นฉันไปส่งอะถูกแล้ว คุณก็รออยู่ที่บ้านแล้วกันแล้วเดี๋ยวฉันจะรีบกลับ
ชบา เธอสองคนก็เลิกกันแล้วนะ ช่วยรักษาระยะห่างหน่อยไม่ได้เหรอ
เลิกกันแล้ว แล้วยังไงอะ เป็นเพื่อนกันไม่ได้เหรอ นี่ ทุกวันเนี้ย ก็เหลือแค่ฉันคนเดียวนะที่โกเขาไว้ใจอะ หัดใจกว้างหน่อยสิแน็ก ว่าหึงอะไรไร้สาระ บอกแล้วว่าอย่าดื่มเยอะ
ขอโทษ
นี่ชบา ฉันขอถามแกจริงๆนะ แกยังติดต่อกับแฟนเก่าอยู่เหรอ
ก็คุยกันธรรมดา เมื่อวานอะเขาเพิ่งซื้อตั๋วเครื่องบินให้ฉันไปเที่ยวอยู่เลย
แล้วคิดจะบอกแฟนไหมเนี่ยแกทำแบบเนี้ยมันเหมือนการสวมเขาให้แฟนเลยนะ
ทำไมต้องบอกอะ ฉันว่ามันไม่ได้จำเป็นเลยนะ อีกอย่างหนึ่งฉันกับแน็กก็ยังไม่ได้แต่งงานกัน ก็เท่ากับว่าฉันจะทำอะไรก็ได้ในช่วงนี้
แม้แต่ความรู้สึกของฉัน เธอก็ไม่เคยแคร์
นี่ จะเล่นอะไรกันนักกันหนาฉันก็แค่ไปกินข้าวกับเพื่อนจะโทรตามทำไมตั้ง50 สายแต่เป็นพ่อฉันหรือไงฮะ
ก็มันดึกขนาดนี้แล้วอะ ผมส่งข้อความไปคุณก็ไม่ตอบ โทรไปคุณก็ไม่รับอะ ตอนเย็นผมไปหาคุณที่บริษัท ผมก็ไม่เจอคุณอะ นี่ผมเป็นห่วงคุณนะ
ห่วงจะห่วงอะไรกันนักกันหนานี่ฉันโตแล้วนะ หรือนี่จริงๆอะ นายคิดแค่จะควบคุมฉันฮะ
ไม่ใช่นะ คือ วันหลังอะถ้าเกิดว่าคุณจะไปไหนอะ คุณก็บอกผมด้วยสิ หรือไม่ก็พาผมไปด้วยก็ได้อะ
จะให้ฉันพานายไป นายจะบ้าหรือไง นี่ถ้าไปแล้วมีตังค์จ่ายเหรอ แล้วดูสารลูกเตงสิ ให้ฉันพานายไปอ่ะพาไปให้เพื่อนหัวเราะเยาะหรือไง น่ารำคาญจริงเลย
แม้จะทำเพื่อเขามากขนาดไหน ก็ไม่มีค่าในสายตาเขา
กูจะบอกมึงนะเว้ยแน็ก คนที่เลิกกันแล้วอ่ะไม่สามารถเป็นเพื่อนกันได้หรอก เขาแค่ใช้คำว่าเพื่อนมันเป็นข้ออ้างให้นายเชื่อใจแค่นั้นแหละ
คงไม่หรอกมั้ง เขาคงเป็นเพื่อนกันจริงๆแหละ
นายจะคิดแบบนั้นก็ได้นะเว้ย แต่นายจะยอมรับในการกระทำที่เขาทำกับนายแบบนี้ได้เหรอ ชีวิตของนายต้องการแบบนี้จริงๆเหรอ นายลองคิดดูดีๆแล้วกัน
สิ่งที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ก็ต้องเริ่มจากการทำตัวเองให้ดีขึ้นก่อน
ไม่ได้อีกแล้ว งั้นเดี๋ยวฉันกลับแล้วนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลแน็ก มารับฉันหน่อยสิฉันช้อปปิ้งเสร็จแล้วอะ
ผมไม่ว่างอ่ะ คุณเรียกรถไปเองเถอะ ชบา เราเลิกกันเถอะ
แน็กไม่นะแน็กแน็ก ฉันไปทำธุระก่อนนะ
ชบา
โปรเจกต์นี้ทางบริษัทเรา ยินดีที่จะร่วมงานกับคุณแน็กนะคะ
ยินดีที่ได้ร่วมงานนะครับ มาดามฮันนี่
ค่ะ
แน็ก คุณจะมาบอกเลิกฉันแบบนี้ไม่ได้นะ เรากำลังจะแต่งงานกันแล้วนะแน็ก ฉันเชิญเพื่อนเชิญครอบครัวฉันมาแล้วอะ คุณจะทำแบบนี้ได้ยังไง จะยกเลิกงานแต่งงานฉันได้ยังไงแน็ก
นี่คุณยังอยากจะแต่งงานกับผมอยู่เหรอ
ก็ใช่นะสิ
ที่ผ่านมาล่ะ คุณเคยแคร์ถึงความรู้สึกผมบ้างไหม ผมคิดว่า คุณยังรู้สึกกับไอ้แฟนเก่าคุณอยู่ คุณไม่เคยให้เกียรติผมบ้างเลยอะ ต่อจากเนี้ย คุณจะไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงกับใครอะ มันก็เรื่องของคุณ ลาก่อนนะชบา
แน็กไม่เอาอะแน็กไม่เอานะแน็ก ฉันขอโอกาสได้ไหม ฉันขอสัญญานะ ว่าต่อจากนี้ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกอะฉันจะให้เกียรติคุณมากขึ้น ฉันขอร้องนะฉันขอโอกาสได้ไหมแน็ก
มันคงไม่มีโอกาสนี้สำหรับเธออีกแล้วอะ ในเมื่อเธอยังรักมันอยู่ เธอก็กลับไปใช้ชีวิตกับมันเถอะ
ไม่เอาอะแน็กแน็ก
ผู้จัดการคะ ดิฉันเป็นสไตลิสต์ ที่จะมาช่วยจัดการเรื่องการแต่งตัวของพนักงานบริษัทนี้ ก่อนที่จะออกไปคุยกับบริษัทอื่นข้างนอกค่ะ
งั้นดีเลย ช่วยจัดการแต่งตัวให้ผมหน่อยสิ
ได้สิคะ นี่คุณทำอะไรเหรอคะ
ผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่ ก็เพื่อที่จะ
เดี๋ยวสิคะ คุณทำแบบเนี้ยไม่กลัวคนอื่นจะเห็นเข้าเหรอคะ
ผมจะบอกอะไรคุณให้นะ ที่นี่บริษัทผม ผมเป็นใหญ่ ผมเป็นถึงผู้จัดการ ใครไม่ฟังคำสั่งผม ผมไล่ออกทันที เพราะฉะนั้น ถ้าคุณไม่อยากหางานใหม่ คุณยอมดีกว่า
เดี๋ยวสิคะ คุณต้องใจเย็นๆก่อนนะคะ พอดีว่า ฉันชอบแบบ ตื่นเต้นตื่นเต้น เร้าใจเร้าใจหน่อยอะค่ะ ได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ
หลับตาก่อนสิคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วจ้ะ หนูคอยดูนะ ว่าพี่จะจัดการกับหนูยังไง
งั้นเดี๋ยวค่ะ ตามมาก่อนสิคะ ตามฉันมานะคะ
ได้จ้ะ อุ๊ย
ตามมาสิคะ
จะไปไหนจ้ะหนู มานี่สิคนสวยทำให้พี่ตีก้นซะดีๆ
ตามมาสิคะ
ไปไหนจ้า ไปไหนจ้าคนสวย
ก็ตามมาสิคะ
ได้จ้ะ อยู่ไหนจ้าคนสวย อย่าให้พี่จับได้นะ พี่จะทำให้หนูต้องร้องขอชีวิตเลย มานี่มาก
ทางนี้ค่ะ
พอจะเครียดได้สักให้เข็ดเลยอีเย็น
รู้สึกว่าขาย ผมคิดว่าทุกคนต้องกลับ
ช่วยด้วยค่ะ
มานี่จ้าสาวน้อย จะหนีพี่ไปไหน อุ๊ย จับได้แล้ว เอ๊ะ ท่านประธาน
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ฮะ
ท่านประธานคะ ท่านประธานต้องช่วยหนูนะคะ เขาลวนลามหนู เขาจะข่มขืนหนู ดีที่หนูอ่ะหนีออกมาได้
ท่านประธานครับ ท่านประธานอย่าไปเชื่อมันนะครับ มันใส่ร้ายผม ผมไม่ได้ทำนะครับท่านประธาน
ท่านประธานคะ เดี๋ยวหนูจะส่งคลิปเข้าไปในไลน์กลุ่มให้ดูเลยค่ะ
ท่านประธานครับ ท่านประธานฟังผมก่อนนะครับ
หุบปากเลยนะ ในเมื่อหลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้แล้วอ่ะ นี่แกยังมีหน้ามาปฏิเสธอีกเหรอ
คุณแม่คะ ฉันขอยืนยันอีกเสียง ว่าผู้จัดการโกอ่ะ เคยลวนลามฉันค่ะ แต่โชคดีที่ฉันหนีออกมาได้
เสียงอะไรอะ
อยู่บริษัทกู มึงต้องตามใจกู มานี่ ถ้ามึงไม่ยอม มึงโดนไล่ออกแน่
เดี๋ยวสิคะ คุณทำแบบเนี้ยไม่กลัวคนอื่นจะเห็นเข้าเหรอคะ
ผมจะบอกอะไรคุณให้นะ บริษัทนี้ผมเป็นใหญ่ ผมเป็นถึงผู้จัดการ ใครกล้าขัดคำสั่งผม ผมไล่ออก ถ้าคุณไม่อยากหางานใหม่ ผมว่า คุณอย่าขัดขืนดีกว่า ไอ้สารเลวเว้ย
ตอนเนี้ย คลิปแกก็ได้ลงโซเชียลหมดแล้ว แกก็เตรียมรับผลกรรมที่แกก่อไว้แล้วกัน
อย่านะ อย่า
ทำได้ยังไงอะเป็นผู้จัดการเลยนะเว้ย
อย่างนี้บริษัทเสียหายหมด
ฮัลโหลไอ้แก เออได้นะ ได้สิ แต่ตอนนี้ฉันติดธุระอยู่ เดี๋ยวยังไงถ้าฉันเสร็จธุระแล้วว่าเดี๋ยวฉัน จะรีบโทรหาแกอีกทีแล้วกันนะ ได้สิแก ไม่มีปัญหา โอเค เจอกันนะ บ๊ายบาย
มาชนแก้ว เฮ้ย มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย คุณแต้มครับ ผมขอตัวไปเข้าน้ำก่อนนะครับ
โอเคค่ะ ขอโทษค่ะ คุณคะ อย่าดื่มแก้วนี้เลยนะคะ
นี่คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย ทำน้ำหกยังไม่พอ ยังมาบอกให้ฉันไม่ต้องดื่มอีก จะไปไหนก็ไปไปน่ารำคาญ มันหมดแล้วเนี่ย
เจ้านายคะ
มีอะไรเมย
คือหนูเห็นผู้ชายคนนึงอะค่ะวางยาใส่ในแก้วของผู้หญิงคนนั้นอะหนูว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆค่ะ
จริงเหรอเมย
คุณแตมครับ นี่ทิชชู่ครับ เมื่อกี้โดนน้ำไหมครับ
ก็นิดหน่อยอะค่ะ ขอบคุณนะคะ
งั้น เรามากินกันต่อดีกว่า พี่ไม้
พี่ไม้มาเหรอ จริงปะเนี่ย ใช่ไหมอะ
อ๋อ น่าจะไม่ใช่นะครับ ผมคงจำคนผิด พี่ไม้แกอยู่นิวยอร์กแกมาไม่ได้หรอก ดื่มต่อดีกว่าครับ
โอเคค่ะ
คุณแตมนี่ สวยจริงนะครับ
พี่โกก็พูดไปนะคะ
คุณแตมเป็นอะไรครับ คุณแตมครับ
เออ พอดีแตมรู้สึกแบบเวียนหัวมากเลยอะค่ะ
สงสัยคุณแตมคงดื่มมากไป งั้น เดี๋ยวผมพาคุณแตมไปส่งบ้านนะครับ
ก็ได้ค่ะ เออ คุณโกจะพาแตมไปไหนเหรอคะ
เธอหน้า เดี๋ยวผมพาไป
เขากำลังจะออกไปแล้วอะค่ะ
ขอโทษนะคะ กระเป๋าใบนี้ใช่ของคุณผู้หญิงไหมคะพอดีเขาลืมไว้อะค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณนะครับ
คุณผู้ชายคะฉันว่าคุณผู้หญิงอาการเมามากเลยนะคะเดี๋ยวทางร้านเป็นคนไปส่งให้ดีกว่าค่ะ
ไม่เป็นไรครับ คนนี้แฟนผมเอง เดี๋ยวผมพากลับบ้านได้
ค่ะ
มึงใช่ไหม ที่เป็นคนสลับแก้วกู อย่าคิดว่ากูไม่รู้นะ หันหลังไปที่รถ ถ้าไม่อยากไส้แตก ไป เร็ว
รีบมาด่วนเลยนะคะ
เปิดประตูรถ เร็วๆ หลบไป ถอย เปิดประตู เข้าไป มึงชอบเสือกนะใช่ไหม
อย่านะพี่ หรอก
ฮัลโหลครับพี่โชค รอบนี้อ่ะ ผมได้เด็กมา2 คน แจมๆทั้งนั้นเลยพี่ ครับ รอได้เลยพี่ เฮ้ย รถยางแบนเหรอวะ จ้างมันเป็นอะไรตอนนี้วะ บ้าเอ้ย แบนเลยตรงนี้ ฮัลโหลพี่โชค รถผมยางแบนนะพี่ อาจจะไปส่งเด็กช้านิดนึงนะพี่
เมย เมย คุณคะคุณ ตื่นเร็วคุณ กำลังจะโดนเอาไปขายอะรีบหนีเร็วเร็วเร็ว
อะไรกันคะเนี่ย
รีบหนีออกไปก่อนรีบหนีออกไปก่อน ไปเลย เมย เมยตื่นสิเมย
เฮ้ย มึงคิดจะโทรหาตำรวจเหรอ ฝันไปเถอะมึง
เอาโทรศัพท์ฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
อยู่นิ่ง ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านนะใช่ไหม ดูนิ่ง
ไปเลยนะ ช่วยด้วย ไป ตื่นสิเมยเมย
มึงสองตัวชอบเสือกจริง ตอนแรกกูแค่จะจับอีนี่ แต่ในเมื่อมึงชอบเสือก กูก็จับมึงแทน ดูท่าทางมึงสองคน น่าจะได้ราคาดีอยู่ เดี๋ยวกูจะพาไปที่เที่ยวที่ใหม่ๆ
มึงต่างหากที่หนีไม่รอดหรอก ตำรวจค่ะ
ไอ้ตำรวจไม่กู
ไอ้นี่นะคะ
อย่าดิ้น
ขอบคุณมากนะคะคุณตำรวจ
เอามันไปโรงพัก
ไป
เป็นไงบ้างไม่เป็นไรค่ะ